ที่เห็นอยู่นี้เรียกว่า แกงผักปังหรือแกงผักปังนะเป็นอาหารเหนือนะจ๊ะวันนี้เราจะมาทำเมนูนี้กัน วัตถุดิบก็มีไม่เยอะมีผักปังมีเนื้อหมูนะจ๊ะ
เราไม่ได้ใส่มะเขือเทศนะเพราะมันไม่มีนะวันนี้เราประหยัดเราซื้อมาแค่นี้เรามีเนื้อหมูเรามีผักปัง
เริ่มจากนำผักปังมาล้างนะคะผักปังนี่เราจะใช้ดอกมันนะเราก็จะเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆก้านที่แข็งๆเราก็จะทิ้งไปบางทีก็จะใส่ แหนมนะถ้าใส่แหนมจะอร่อยนะคะหรือถ้าไม่ใส่แหนมก็จะใส่ตัวนี้เลยใส่หมูนะคะ วันนี้จะใส่แค่นี้แหละเพราะมีแค่ยี่สิบบาทซื้อได้แต่ผักปังนะก็ยี่สิบบาทนี่แหละมะเขือเทศเราก็ไม่ซื้อเราไม่ใส่เรามีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้พอประหยัด ยุคนี้เราต้องประหยัดต้องไม่ฟุ่มเฟือยมีอะไรในตู้เย็นก็เอามาทำกินกัน
ใส่ตะไคร้รอเลย
แล้วเราก็โขลกเข้าไปเอาพริกแล้วโขลกเข้าไปโมโหใครมาจากที่ไหนก็ลงกับมันนี่แหละลงกับครกนี่แหละจะได้ละเอียดละเอียด
ถ้าใครชอบแบบเผ็ดๆก็ใส่พริกเยอะๆนะถ้าไม่เผ็ดมากก็ประมาณ
สี่ห้าลูกนะคะ
ก็ใส่กระเทียมหอมแดงลงไปตำ
เราก็จะใส่กะปิ ใช้กะปิแดงนะนิดนึง ก็น้ำปลาร้าถ้าใครไม่กินปลาร้าก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยจ้า เพื่อความนัวนะคะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยแล้วก็มาเตรียมเนื้อหมูต่อ ก็บอกกันว่าอันนี้คือเราเอาหมูไปแช่แข็งมานะมันก็เลยทำยากมากๆ ข้อดีของการนำเนื้อหมูไปแช่แข็งก็คือเก็บไว้ได้นานข้อเสียก็คือเวลากูจะทำกินเนี่ย ยากชะมัด ไม่ละลายสักที โอ้ย เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป จากนั้นก็นำพริกแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไปเลย อย่าลืมใส่น้ำล้างครกด้วยล่ะเคล็ดลับอร่อยที่น้ำล้างครก เนื้อหมูที่หั่นเมื่อกี้ก็ใส่ลงไปเลยจ้า ต้องมีหมูติดต้องเป็นหมูติดมันนะถ้าเป็นหมูล้วนๆนั้นไม่อร่อยบอกเลยก็น้ำล้างครกนะคะเมื่อเดือดแล้วเราก็ใส่ผักปังลงไป แบบนี้เลยก็โคเรโคเรโคเรนะคะ อันนี้คือมะขามเปียกนะนำมะขามมาใส่แล้วก็ นำน้ำในแกงนี่แหละ ร้อนๆแล้วก็หยิบใส่นะคะ เพิ่มความอร่อย มันต้องเปรี้ยวนิดๆแล้วมันถึงจะอร่อย เมื่อผักปังเริ่มสุกแล้วก็ใส่ผงนัวลงไปจากนั้นก็ยกลงค่ะ สุกแล้วนี่นะจ๊ะ บีบมะนาวลงไปด้วยนะมันก็จะได้รสชาติแบบเปรี้ยวแซ่บนะอร่อยค่ะมีประโยชน์ด้วยอร่อยทำง่ายประหยัดเงินค่ะ